เด็กสจลหลายคนอาจจะเคยเห็นพวกเราผ่านตากันมาบ้างแล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าพวกเรามีที่มาอย่างไร รู้ไหมพวกเราเกิดจากเรื่องราวที่เริ่มต้นเมื่อร้อยกว่าปีก่อน
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง มีความผูกพันกับชุมชนหัวตะเข้มาเนิ่นนาน ชุมชนหัวตะเข้เป็นชุมชนเก่าริมคลองที่มีอายุกว่า หนึ่งร้อย ปี ชุมชนนี้เดิมมีชื่อว่าชุมชนหลวงพจน์ท่านเลี่ยม โดยที่มาของชื่อหัวตะเข้นั้น เกิดจากการขุดคลองประเวศบุรีรมย์เพื่อการขนส่งและการค้าในช่วงปลายรัชกาลที่ สี่ ถึงต้นรัชกาลที่ ห้า โดยได้มีการขุดพบหัวกะโหลกจระเข้ขนาดใหญ่ บริเวณเหนือคลองหัวตะเข้ ผู้คนจึงเรียกย่านนี้ว่าหัวตะเข้หรือชุมชนหัวตะเข้ในปัจจุบัน หลังจากที่การขนส่งและการค้าในชุมชนหัวตะเข้เติบโตขึ้น ท่านเลี่ยมบุญนาคผู้ที่มีความสำคัญกับชุมชน ได้เกิดแนวคิดที่ต้องการให้เด็กในชุมชนได้รับการศึกษา จึงได้บริจาคที่ดินจำนวน หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด ไร่ ให้แก่โรงเรียนพจน์พิทยพยัตวิทยาลัยช่างศิลป์ โรงเรียนเชิดเจิมศิลป์ โรงเรียนศึกษาพัฒนา
รวมไปถึงพระจอมเกล้าลาดกระบัง หรือ สจล. อีกด้วย
ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สจล ได้ร่วมมือกับกลุ่มคนในชุมชน นั่นคือกลุ่มคนรักหัวตะเข้ เพื่อใช้งานวิจัยของนักศึกษา และงานศิลปะมาเป็นสื่อกลางในการฟื้นฟูชุมชนหัวตะเข้ให้กลับมาเป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงอัตลักษณ์ จากเรื่องราวของสจล และชุมชนหัวตะเข้จึงกลายเป็นแรงบันดาลใจสำคัญในการใช้มาสคอตประจำสถาบันเป็นจระเข้ เพราะจระเข้เป็นสัตว์ที่แสดงถึงความเฉลียวฉลาด แฝงไปด้วยความแข็งแกร่ง ความกล้าหาญ ความอดทน เหมือนจิตวิญญาณของนักศึกษาสจล ที่ต้องฝ่าฟันและเติบโตในเส้นทางของตัวเอง และจากมาสคอตรุ่นใหญ่ในวันนั้น ก็ได้ถูกพัฒนาต่อยอดให้กลายมาเป็นเวอร์ชันใหม่ที่สดใสกว่าเดิม จนเกิดเป็น Baby CroCo จระเข้แสนน่ารักที่ทุกคนรู้จักกันในวันนี้ Baby CroCo ไม่ใช่แค่ตัวการ์ตูนจระเข้ธรรมดา แต่เป็นตัวแทนจิตวิญญาณของนักศึกษาสจล ที่เติบโตขึ้นอีกครั้งในโลกที่ไร้ขีดจำกัด ที่ผ่านการออกแบบอย่างพิถีพิถันโดยอาจารย์คมกิจเทพเทียน อาจารย์พิเศษภาควิชาศิลปกรรม คณะสถาปัตยกรรม ศิลปะและการออกแบบ เพื่อให้สะท้อนตัวตนของนักศึกษาพระจอมเกล้าลาดกระบังมากที่สุด ผ่านการตีความให้มีคาแรคเตอร์ที่เข้าถึงง่าย สนุก และเป็นเพื่อนร่วมทางของเด็กลาดกระบังทุกคน และนี่แหละเรื่องราวทั้งหมดของ Baby CroCo ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของชุมชนหัวตะเข้จนมาถึงสัญลักษณ์ของความเป็นนักศึกษาสจล และแน่นอน Baby CroCo ไม่ได้เกิดมาแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ เรามากันเป็นทีม เพราะสจล เราทำอะไรทำเป็นทีม ไม่ว่าจะเจอความท้าทายแบบไหน เราจะก้าวผ่านไปด้วยกันเสมอ และนี่แหละคือพลังการทำงานเป็นทีมของพวกเราทีมสจล KMITL Together